ถ้าใครที่จะทำศัลยกรรมแล้วไม่อยากให้เกิดแผลเป็น อยากให้เกิดแผลเป็นน้อย การดูแลหลังการผ่าตัดจะช่วยให้คุณ เกิดแผลเป็นน้อยลง ขออภัยนะฮะ ถ้ามันขัดกับความรู้สึกใครบางคน ถ้ามันขัดความรู้สึกของท่านผู้ชม บางคนกลัวว่าทำแผลบ่อยแล้วเดี๋ยวแผลมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นแผลปาก แผลจมูก แผลตา ทำตาหอยแครง ทำปากมัดด้า ทำจมูกพินอคคิโอมา การดูแลแผลเหมือนกันหมดนะครับ ตัดหนังหน้าท้องก็เหมือนกันนะฮะ หรือว่าทำหน้าอก การดูแลแผลเหมือนกันทุกคน ข้อที่หนึ่งก็คือ แผลคุณต้องสะอาด คำว่าสะอาดคืออะไรครับ หนึ่งคือไม่ได้สัมผัสอากาศข้างนอกครับ เพราะว่าอากาศที่อยู่ข้างนอก มันมีฝุ่นมีผงได้นะครับ หรือว่ามีเชื้อโรคได้ ดังนั้นเองการปิดแผลที่ดี ก็จะช่วยป้องกันให้คุณ ปลอดภัย แล้วก็สะอาดมากยิ่งขึ้น เรื่องที่สองคือส่วนใหญ่ครับ หลังทำมันจะมีโอกาสที่แผลซึมได้ ท่านผู้ชมเคยเป็นแผลแล้วมันซึมไหมฮะ ซึมมาเปื้อนผ้าก๊อซ ซึมมาเปื้อนพลาสเตอร์ แล้วท่านผู้ชมทำไงครับ เวลามันซึม ท่านผู้ชมก็ปล่อยทิ้งเอาไว้ครับ ส่วนใหญ่คนไข้จะปล่อยทิ้งเอาไว้นะฮะ จินตนาการตามนิดหนึ่งพอปล่อยทิ้งเอาไว้ เพราะว่าอะไรฮะ ไม่อยากไปแกะแผล เพราะว่ากลัวการแกะแผล กลัวจะเจ็บบ้างละจะติดเชื้อกลัวจะเป็นอันตรายถ้าไปแกะนะครับ แล้วหมอก็ดันไปนัดอีก7วัน หมอก็ดันไปนัดอีก7วันถูกไหมฮะ เอายังไม่ถึงวันนัด งั้นยังไม่มาละกัน คนไข้ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ยังไม่ถึงวันนัด เดี๋ยวไปแล้วเกรงใจหมอ เดี๋ยวหมอจะว่าเอา ผิดนะฮะคิดผิด สิ่งที่คุณจะต้องทำเมื่อแผลมันมีซึมออกมา คุณจะต้องรีบไปทำแผลครับ เพราะว่า แผลที่ซึมแล้วคุณปิดเอาไว้ มันจะทำให้แผลแฉะไม่แห้ง แล้วมันจะเวลามันซึมออกมาข้างนอกครับ มันจะเป็นตัวนำพาเชื้อโรคจากข้างนอกเข้าสู่ข้างในแผลด้วย อย่างที่ผมบอกว่าอย่าสัมผัสอากาศ แต่การที่คุณมีแผลซึมออกมาก็แปลว่าแผลคุณกำลังเชื่อมต่อกับข้างนอกโดยตรงนะครับ ดังนั้นคุณก็ต้องไปล้างแผล และถ้ามันเปียก แล้วคุณไม่ล้างออกก็เท่ากับคุณกำลังเอาแผลของคุณ ไปแช่น้ำครับ คุณเอาแผลของคุณไปแช่น้ำ แล้วคุณคิดว่ามันจะเป็นยังไง มันก็ต้องไม่ดีถูกไหมฮะ แผลคุณก็จะแฉะ แล้วแผลคุณก็จะไม่แข็งแรง ดังนั้นเอง แผลแฉะ รีบครับรีบเข้ามาที่คลินิก เพื่อมาทำแผลครับ แจ้งคุณหมอแจ้งแอดมินได้เลย แล้วก็วิ่งขับรถมา มาถึงหน้าคลินิกเลย แล้วก็บอกเลยว่า แผลหนูซึมค่ะ หนูขออนุญาตทำแผลได้ไหมคะนะครับไม่มีใครว่าคุณหรอกเชื่อสินะ โดยเฉพาะถ้าเป็นหมอเนี่ยไม่มีทางนะฮะ